สวัสดีครับผม นายวรกรไหลหลั่งนะครับหรือทนายอู๊ดที่ทราบกันนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคไทยชนะ อยู่ในลำดับที่สิบนะครับก็ต้องขออนุญาตครับเป็นลำดับต้นๆที่พรรคไทยชนะเราเห็นว่าผมจะมีประโยชน์ในการเข้ามาทำงานเพื่อคนพิการโดยเฉพาะ ด้วยผมเองใช้ชีวิตอย่างคนพิการมาเป็นสิบปีแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตในการสู้คดีให้คนพิการ รู้ถึงปัญหาสภาพแวดล้อมต่างๆของคนพิการที่ติดขัดปัญหาอะไรบ้างเราจึงขอนำส่วนนี้เข้ามาเป็นนโยบายหนึ่งคือเรื่องกฎหมายครับต้องแก้เรื่อง สภาพบังคับต่างๆให้เกิดขึ้นทั้งกฎหมายหลักกฎหมายรองกฎกระทรวงต่างๆและกฎหมายลูกทุกฉบับเพื่อให้มันมีความเป็นจริงได้จับต้องได้สักทีในชีวิตของคนพิการนะครับส่วนที่สองก็คือในเรื่องของสิทธิ์ต่างๆที่เกิดขึ้นสิทธิ์แห่งการเดินทางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆหรือที่เขาเรียกกันทั่วไปว่าอารยสถาปัตย์นะครับ ต้องเป็นตัวกำหนดกฎบทต้นๆเพื่อให้อาคารสถานที่ต่างๆนั้นมันเปิดกว้างรับสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุกับกลุ่มเปราะบางและบุคคลทั่วไปได้ในเรื่องของการรักษาพยาบาลก็ดีนะครับในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนก็ดีนี่คือปัจจัยพื้นฐานของบุคคลทั่วไปเพียงแต่คนพิการมีความต้องการเป็นพิเศษเพิ่มเติมขึ้นนิดนึงแต่ก็ไม่น่าจะพ้นปัจจัยแห่งการสนับสนุนได้โดยรัฐบาลนะครับท้ายที่สุดก็คือในเรื่องของเงินสงเคราะห์คนพิการรายเดือนอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องมาเสริมเป็นตัวหลักอีกตัวหนึ่งในการที่จะทำให้ผลักดันนโยบายคนพิการให้ชีวิตคนพิการนั้นสามารถใช้ชีวิตได้ดีใช้ชีวิตได้ในสังคมช่วยเป็นแรงผลักดันให้ผมหน่อยครับรวมถึง กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเปราะบางทุกท่านนะครับ ช่วยออกมาเป็นแรงผลักดันเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับกาเบอร์สิบสามพรรคไทยชนะเพื่อให้ผมได้มีโอกาสได้เข้าไปทำหน้าที่พวกพวกท่านต่อไปอย่างที่ท่านคาดหวังไว้ครับขอบคุณครับ